วันนี้เรามาดูกันนะครับ ใครที่มีฟันหน้าเนี่ยหักครึ่งซี่นะครับ หรือว่ามีรอยผุใหญ่มากจนต้องรักษารากฟันนะครับวันนี้จะให้ดูว่าหลังรักษารากฟันเสร็จแล้วนะครับ ว่าเราทำยังไงเพื่อให้ฟันเนี่ยมีรูปร่างกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็พอถ้าฟันหน้าหักครึ่งซี่เนี่ยเราก็จะทำการกรอนะครับตรงรูตรงกลางเนาะแล้วก็ใส่เขาเรียกว่า fiber post นะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของฟันสำหรับการยึดเกาะนะครับของตัวครอบฟัน จากนั้นเนี่ยเราทำการเขาเรียกว่าก่อแกนฟันขึ้นมานะครับเพื่อให้มีรูปร่างที่เหมาะสมสำหรับที่จะใส่ครอบฟันลงไปตอนนี้คุณหมอก็จะค่อยๆก่อขึ้นมานะครับ พอทำการก่อได้ขนาดในระดับหนึ่งเราจะทำการกรอและกรอเพื่อให้มีลักษณะทรงสอบนะครับ เพื่อให้สำหรับการใส่ครอบฟันเนี่ยมันลงไปฟิตพอดีนะครับ แล้วก็มีการยึดเกาะที่ดี จากนั้นเนี่ยถ้าเรากรอแต่งเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการพิมพ์ปากนะครับ คนไข้หลายคนเนี่ยน่าจะเคยโดนนะครับในการพิมพ์ปาก พิมพ์ปากเสร็จส่งแลบนะครับทำตัวครอบฟันแล้วก็นัดคนไข้กลับมาใส่ตัวฟันนะครับ จะเห็นว่าพอเราใส่ตัวครอบฟันเสร็จแล้วนะครับ ลักษณะฟันที่มันหักครึ่งซี่อะไรเนี่ยก็จะกลับมาสมบูรณ์เต็มเหมือนเดิมครับ